และช่วงตรุษจีนแบบนี้นะครับถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับถ้านึกถึงเรื่องของอาหารการกินต้องที่นี่มาเป็นอันดับที่1นะครับภัตตาคารหงฟ้านะครับที่นี่เป็นภัตตาคารที่อยู่คู่กับจังหวัดนครสวรรค์มายาวนานกว่า 40 ปีแล้วนะครับและเรื่องของคุณภาพอาหารรสชาติ หลายคนยกให้ที่นี่เป็นที่หนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ที่สำคัญครับ ราคาเขาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ มีตั้งแต่ราคา 50 บาท ไปจนถึงหลักหมื่นในระดับภัตตาคารกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจะมีเมนูอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราจะมาพูดคุยนะครับกับเจ้าของร้านนะครับ คุณองค์อาจนะครับอนันทนกุลหรือว่าเฮียอ้วน และคุณพิรมสิริชาติหรือว่าซ้อรมนะครับ สวัสดีครับ ครับ ให้เฮียอ้วนแนะนำร้านของเราหน่อยครับสำหรับภัตตาคารหงฟ้าที่นี่เปิดมายาวนานแค่ไหนแล้วครับพี่อ้วน
ครับก็เปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ผมก็มารับช่วงต่อเปิดมาประมาณสัก40กว่าปี
ครับ
เราก็พยายามเน้นวัตถุดิบคุณภาพ เราเน้น ลูกค้าประจำเขามีบุญคุณกับเราอ่ะ เพราะว่าเขามาใช้บริการเราตลอด คือธุรกิจ มันไม่จำเป็นต้องกำไรมากมายมหาศาลเอาผลว่าให้มันพอเหมาะพอสมควร ให้มันอยู่ได้ ยิ่งในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะครับ จะเห็นว่า ตั้งแต่เดินเข้ามาที่ร้านเนี่ย มันลักษณะเนี่ยอย่าง ห้องจัดเลี้ยงเราก็ จัดเป็นโซนเป็นห้องส่วนตัว แล้วก็บรรยากาศก็ตกแต่งแบบออก สไตล์จีนนะฮะ
ครับ
แล้วก็อะไรที่เรานับถือ อย่างพวก องค์เทพเจ้าคิดว่า มันเหมาะ กับบรรยากาศ เราก็เลยประดับตกแต่ง
นั่นคือเรื่องของประวัติความเป็นมาของทางภัตตาคารหงฟ้านะครับ แต่ถ้าพูดถึงเมนูที่มาที่นี่แล้วจะต้องสั่งคืออะไรครับพี่อ้วนครับ
ก็เนี่ยฮะที่โชว์อยู่เนี่ยครับเป็นหลักๆมีหูฉลาม หูฉลาม ของเราก็ อย่างน้ำหูฉลามนี่ก็ ต้นตำรับคือคุณพ่อเป็นคนคิด แล้วก็เป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่ง ก็ ถ้านับจากในกรุงเทพผมก็ว่าก็น่าจะมีแต่ที่เนี่ย
นี่
นะฮะอันที่สามก็เป็นกุ้งราดซอสมะขามเต้าหู้ อันนี้ก็เป็นอาหารที่เวลาแขกเข้ามาทานเนี่ยก็ จะสั่ง
ครับ
เป็นหลักเหมือนกันสั่งเป็นอันดับต้นๆเหมือนกัน
ครับ
อันที่สี่ก็เป็นหมี่ หมี่นี่เป็นหมี่มงคลนะฮะ
ครับ
หมี่มงคลหมี่ผัดแปดเซียน ก็ ราคามันก็มีตั้งแต่ถูกทานคนเดียวก็50 บาท
แล้วจาน50 บาทราคาถูกๆให้ซอสแนะนำหน่อยครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะสามารถสั่งได้ก็จะมีข้าวผัดหำเลียบ ข้าวผัดคะน้าปลาเค็มราดหน้า ค่ะแล้วก็โกยซีหมี่ค่ะแล้วก็มีผัดฮ่องกงมีผัดแปดเซียนค่ะ
นี่ร้านตามสั่งหรือว่าภัตตาคารครับ
<laughs> สั่ง
ดีขนาดนี้แล้วราคา 50 บาทคือมันถูกมากนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่มาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับต้องมาที่นี่เลยครับภัตตาคารหงฟ้านะครับแล้วคุณจะรู้ว่าอาหารที่มีคุณภาพดีๆนั้นจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องราคาแพงเสมอไปนะครับมาชิมมาให้กำลังใจร้านภัตตาคารหงฟ้ากันเยอะๆนะครับที่นี่อร่อยเด็ดจริงๆส่วนจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวดูจากสมาชิกพวกเราเดี๋ยวจะทานให้ชมกันนะครับทั้งสองท่านถ้าอยากทานนะฮะก็มากันได้นะครับนครสวรรค์นะครับ